แล้วก็มัดคอ
เล่นกับไว้
เนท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 ลงน้ำได้นะรู้เปล่า
สวัสดีค่ะ
แน่น
พี่สีเข้าไหนอ่ะอ๋อเนี่ย
สวัสดีครับ
แวบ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 
สวัสดีครับ
ไม่ต้องไม่ต้องหาไปเหรอ
อะไรนะครับ
ของไว้ตุ้มหูกับ
อะไรเอ่ย
ตุ้มหูกับสร้อยของไว้อะ
ใบนี่
จริงเหรอ
ทำหน้างง
เดี๋ยวเจอกันที่นู่นนะของพี่สโลงกับหมวก ไฟดอกนะตอนแรกนึกว่าจะเอาอะไรนะมีผ้าถุงกันลืมมาเฉยเลย ไปตีโป่งให้ฝรั่งมันครบแล้วไม่ใช่เหรอ
จะตามไปนะ
จริงไหมขับขับรถไฟ
ไปกับอะไรครับ
ตู้
กับตัวเองอ่ะ
ให้ได้ไปเจอแล้วเดี๋ยวกลับ
ถึงแล้ว กดรับกดรับกดรับ ไปแล้วมาเร็ว โพสเลยโพสโพสอันนี้ฮะ
ใบไม่ออกเขาบ้างอ่ะใบ
เหมือนกัน
นุ่งทำไมนุ่งอะไร
ไปไปละกัน
ข้าวเลยครับ
ไปยุโรปด้วยนะไม่เจอที่ไหน
เผื่อแน่นอนเดี๋ยวเผื่อ เดี๋ยวนอกอันนี้นอกรอบนะคะ นอกรอบ เผื่อ
ไม่ไหวเลย
โอ้ยเดี๋ยวเราต้องเอาหมวกมาใส่
ไปป้าขวัญรอไปยุโรป พี่ยังไม่ได้ไปยุโรปเพราะจะไปนิวซีแลนด์
ป้าไม่ไปจะไปกับคนอื่นแต่จะไปเจอกัน
เจอกันที่นู่น
ที่ที่ปราง ต้องพาผู้ใหญ่ไป
พี่ไปนิวซีแลนด์ก็เลยไม่ได้ไปกับบ้าน
เรื่อง
ไปกับคุณแม่
อ้าวคุณตาไปมันเลยไม่ไป
ไปแปดเหมือนกันเดี๋ยวเรามาเจอ
อ้าวทำไมอะฮะ
แยกแยกเครื่องบิน
เป็นวันเดียว
ทำทีหลังได้เหรอ โอ้แล้วพักที่เดียวกันปะครับ
ไปไหนก็ไป
อยากไปอย่างนี้มากกว่า จะไปไม่หมออยากไปอย่างนี้
ไม่ได้ไปด้วยกัน ไปวันเดียวกันแต่ไม่ได้ไป สวัสดีไม่ได้ไปเหรอ
ไม่ไปครับ พรุ่งนี้ต้อง
รอไปงานใหญ่
พรุ่งนี้ต้องไปแต่งงาน
ไปไหนคะ
ไปงานแต่ง
แต่งงาน
ขับรถไป ไปเกาหลี
ไป
วันนี้ไปใช่ไหมคะ
จ้า
ไม่มีโปรโมชั่นอ่ะ
ใคร ใคร
โรงพยาบาล
จะหลอกว่ามาส่งเฉย
ส่งส่งอะไรล่ะนอนด้วยกันเนี่ย ก็ขวัญไม่มาน้องนอนด้วยกัน
ติดอ่าเดือนพฤษภา ถ้าถ้าไม่ยุ่งจะไป เกาหลีแต่ยุโรปป้าต้องดูช้าง
ขอให้
ไปเจอกัน
ขอให้
ไปเจอกัน
เกณฑ์ได้
ที่สิบมีสิบเจอ
ให้เกณฑ์รอได้นะคะ
เอ้า อ๋อมีสิทธิ์เจอได้
มีสิทธิ์เจอมากป้าไปอ่า ไปช่วงเวลาเดียวกัน
อ๋อก็ไป
จะไป
คู่เลยอ่ะ
ไปวันที่
โอเค
น่าจะอยู่ มีคณะไปก่อน พาไปก่อนแล้วก็ ไปอีกคณะหนึ่งไปเจอสองคณะ ครับ ทัวร์เอง
เฮ้ยแต่ฟ้าไม่มาตรงนี้นะ
ตัดเอง
อะไร
ทัวร์
เออใช่ ที่ไลฟ์
ใช่แล้ว
โอ้ช้าจริงๆเลย
เท่อะผมนะ สูงให้สูง
ไม่ใช่
ยุโรป
ฟันจะหยุดอ่ะ สวยเนาะ
เออชอบอ่ะ
เลยพี่รัง
เดี๋ยวลงเลยลงเลยลงเลย
ทัวร์ด้วย
ใครมีที่นั่ง
ทัวร์มันชอบแบบ
กับ หกสิบหกเคไหมครับ
เที่ยว ซ้ำๆเดิม
จะพาไปที่ที่เราไม่อยากไป
F กับ
เขาชอบแนะนำที่นะเขาเขาชอบยัดเยียดเหมือนเซี่ยงไฮ้
ๆซื้อของ
อีชาอีชาทั้งหลายเลย
จัดเอง มีสิทธิ์ไปเจอมีสิทธิ์ไปเจอมีสิทธิ์ไปเจอ ยังไง ร้องเพลงไปถึงไหนแล้ว พัฒนาไปเรื่อยๆนะ เนี่ยเนส เนสค่ะป้าจะบอกให้มีพรสวรรค์ร้องเพลง คิดว่าตัวเอง มีพรสวรรค์เรื่องร้องเพลง
อารมณ์ไม่พูดเลย
ฮะ
เพลงนั้นมันเพลงนั้นมันบังคับให้ต้องร้องได้ ไอ้เพลงนั้น ไม่รัก มันเป็นเพลงบังคับในการปล่อยพลัง
ก็นี่ไงก็บอกว่าต้องมีพรสวรรค์มีเสียงที่เป็นเอกลักษณ์แต่แบบ ไม่รู้
พลังมันมาจากไหนไม่รู้นะคะวันนั้น เก็บกด
เยอะ เยอะ
ปล่อยออกไปเลย
เยอะมากอะ พลังมาจากไหน
เยอะหรือ acting
ไม่ไม่เยอะ ทำพูด โชว์ศักยภาพ ค่ะเชิญ
ครับ
ครับ
ป้าไปไหนนะ
เป็นไรล่ะ อาศัยจังหวะชุลมุน
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
เป็นไงแล้วไปยุโรป
เอ้า
ไปเปล่า
อ้าวเฟล
นะ
สวัสดีค่ะ
ขาเดิมค่ะหน้าหน้าเก่าเก่า
ไม่ได้เลย
ยุโรปไปกับเขาด้วยป่ะ อ้าวทำไม
reset ยังไงอ่ะไปก็ได้บอกไม่ไปอ่ะ
อ๋อ
จริงไม่ต้อง reset เครื่องยังไงอ่ะ
พี่ก็ไม่ได้ไป มีเดือนนั้น ไปยุโรปด้วยพอดีบอกเอ้ย พยายามพลานไปเจอ ค่ะ
พี่เปิ้ลพี่เปิ้ลไปเจอพี่พี่เก๋ที่นู่นนะ
ไปอ่ะ
เอาละ
เออ